สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอมูเล็ต Channel แล้วนะครับ วันนี้นะครับนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับ Subscribe ช่องให้หน่อยนะฮะ <laughs> เป็นกำลังใจให้สำหรับ การทำคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้มาพบกับรุ่น ปาฏิหาริย์เหนือดวงนะฮะ ก็เป็น องค์พ่อจตุคามรามเทพนะฮะ เป็นรุ่น ยันโภคทรัพย์นะฮะ ปาฏิหาริย์เหนือดวงนะครับ จัดสร้างโดย ACI นะฮะ สถาบันรับรองนะฮะ ของคุณป๋องสุพรรณการันตีนะฮะ รุ่นนี้ถือว่าตอนนี้ ร้อนแรงเลยนะครับ ถือว่า ราคา ไปดีมากนะครับ ก็จะเป็นหลังยันโภคทรัพย์นะฮะ แล้วมันก็มีหลังยันมหาสวัสดิกะนะครับ แล้วก็มีหลังหลังยันเป็นเนี่ย เป็น เป็น นิ้ว นี่หลวงปู่เนี่ยฮะ นะครับ ลายมือเออลายนิ้วโป้งนะครับ หลัง แล้วก็มีทั้ง โภคทรัพย์ แล้วก็มีพระจันทร์เสี้ยวด้วยนะครับ อ๋อ เป็น เป็น เป็นของพ่อของแม่นะฮะ อ่ะ ลองดูกัน มันจะมีสอง อันนี้ อันนี้เป็นลัง เขาเรียกว่า อันนี้ลังนำเลิกนะครับ แต่อันนี้ลังลุ้นนะครับ ลังนำเลิกจะ ราคาสูงกว่า นะครับ ออกมารุ่นที่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูลังนี้ก่อนนะครับ ก็นี่นะฮะ เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาพื้นม่วงลงยาขอบเหนือดวงนะฮะ จะสร้างสามร้อยเหรียญ นะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่า เป็นเนี่ยเป็นรุ่นแรกนะที่เป็นขอบ นะครับ เหนือดวง ลงยาม่วงนะครับ ล้อมด้วยพระราหูนะครับ แต่ละพระราหูก็จะมีเลข ก็เป็นเลข เป็นเลขคล้ายๆกับ ผังดวงนะครับ เป็นเออเป็นดวงเมืองนะครับ รุ่นโภคทรัพย์นะครับ อันนี้หลังยัน หลังยันโภคทรัพย์นะฮะ นำเลิกนะฮะ เลขโค้ดสองห้าศูนย์นะครับ เนี่ยตอกนำเลิกชัดเจน มียันนะครับ โค้ดนะครับ มี แฝงในนี้ก็มีพญาครุฑเนี่ยเห็นไหมฮะ จะเป็นยันโภคทรัพย์นะครับ มีเลขเก้าด้วย ตรงกลาง ส่องดูนะฮะ เป็นยันทั้งหมดนะครับมีเหมือนใยแมงมุมนะครับ ไว้ดักจับโชคลาภนะครับ เหนือดวงนะครับ งานถือว่างานสวยมากงานละเอียด นี่ครับสอดแทรกเข้าไปเป็นงานเนี่ย ครับงานพุทธศิลป์นะฮะ สวยงามละเอียดมาก เหรียญนี้ อ่ะอันนี้เป็นลังรุ้นนะฮะแต่ได้ผมได้ยันมหาสวัสดิกะมานะครับมาดูกันว่าเป็นยังไง นะครับนี้ เหรียญนี้เนื้ออัลปาก้านะครับลงยาแดงลงยาน้ำเงิน นะครับ จัดสร้างหกร้อยอ่ะ อ้าวนี่เป็นหลัง ยันโภคทรัพย์เหมือนกันนะครับ เลขโค้ดหนึ่งเก้าครับ ไม่มีนำเลิกนะอันนี้เป็นเหรียญ ก็ โค้ด โค้ดคนละฝั่งกันนะฮะ อันนั้นรุ่นนี้มีขอบนะฮะแต่รุ่นนี้ไม่มีขอบ ถือว่าเป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งที่สวยนะครับทำสร้างมาได้สวยงาม พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยปีนี้ถือว่ามาแรง นะครับ ใครบูชาก็ดีนะครับ <coughs> เหรียญที่สาม เออชุดนี้ผมได้มาสามเหรียญนะครับ เนี่ยมีทั้งจริงๆด้านหลังเหรียญจะมี ลายปั๊มนิ้วมือด้วยนะ ผมก็ ไม่ได้เช่ามา อันนี้มาดูกัน เนื้ออัลปาก้าเช่นเดียวกันนะครับ ลงยาแดงลงยาเขียวนะครับ จะสร้างหกร้อยนี่ครับยัน ยันสวัสดิกะนะอืม บางเหรียญก็มีลงแบบลงลงสีลงยานะครับสวย เหรียญนี้เลขโค้ดสามสามเก้า สามสามเก้านะครับ ยันชัดเจน เป็นยันคนละแบบนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ดูดีดูมงคลทั้งคู่นะฮะ นิยานสวัสดิกะก็เหมือนแบบกังหันลมนะฮะ พัดสิ่งไม่ดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นใยแมงมุมนะฮะ จับโชคจับลาภนะครับ <laughs> สวยสวยใครออกแบบนะ คิดได้นะครับ องค์พ่อจตุคามรามเทพ สวยๆ โอเค เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับรุ่นนี้ นะครับ แต่พิมพ์คล้ายๆกันนะฮะ แต่แค่ว่าอันนี้ออกนำเลิกมาออกมาสักพักก่อน แล้วค่อยออกลุ้นมาตามนะครับ สวยเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการชมคลิปกันจนจบนะฮะ ยังไงก็ฝาก กด subscribe ให้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับท่าน